เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Flag of Gods นะครับ ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนววางแผนนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยจะเปิดโหลดบนสโตร์ไทยด้วย เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมถือว่าภาพค่อนข้างสวยน่าเล่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่เห็นนะตอนนี้ก็คือเป็นหน้าเมนูหลักนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ผมหมุนๆอยู่เนี่ยนะครับ เป็นตัวละครที่เอ่อจะให้เราเอาไปเข้าไปต่อสู้นั่นเองนะครับผมอ่ามันจะมีในส่วนของการจัด deck ด้วยนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรง deck ตรงนี้นะ เห็นไหมมันจะมีเป็นการ์ดนะครับ เป็นการ์ดตัวละครแล้วก็การ์ดแบบช่วยเพิ่มความสามารถอะไรเงี้ยนะครับ ตัวละครต่างๆที่เป็นเอ่อตัวการ์ดเนี่ยเราสามารถที่จะเรียกเพื่อที่จะเอามาช่วยต่อสู้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากดเข้ามาตรงตรง deck นะครับนี่ฮะตัว deck เนี่ยมันจะแบ่งเป็นเอ่อตัวฮีโร่นะครับเนี่ยฮีโร่ก็คือตัวนี้นะนะครับเป็นตัวหลักเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกตัวเอ่อ army นะครับเนี่ยพวกนี้เลยนะครับผมเราสามารถเรียกได้เนาะส่วนนี้ก็จะเป็น tactic นะครับเออมันจะมีให้เราเลือกนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศในส่วนของตัวเกมดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงเอ่อในส่วนของเกมเนี่ยเราสามารถกดบวกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการชวนเพื่อนได้นะครับเนี่ยอ่ากดบวกเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ให้คนที่เห็นที่เราชวนเนี่ยในส่วนของตัวเอ่อ world ตรงนี้นะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ได้นะเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้วเขาก็จะกดจอยเข้ามานะครับแล้วก็จะมาร่วมเล่นกับเราประมาณนั้นนะครับส่วนตัวผมยังไม่ได้ลองชวนนะเอออ่ะเดี๋ยวเรากดสตาร์ทไปเลยดีกว่านะครับมากดไปนี่ครับแล้วก็มันก็จะทำการหา match ให้กับเรานะครับนี่แบบนี้ฮะสังเกตแผนที่เห็นไหมฮะแผนที่จะเป็นแบบนี้นะครับก็มันจะมีให้เรามาเอ่อเนี่ยพอเข้ามาละเนาะเป็นแผนที่แบบนี้ดูดิภาพสวยมากนะครับผมแล้วก็เอ่ออันนี้จะเป็นฐานเรานะครับเอ่อฝั่งฐานคู่ต่อสู้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นป่ะแดงๆนะครับส่วนเขียวๆอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวก monster นะครับเพื่อที่จะให้เราไปทำการแบบเก็บเลเวลอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หาของต่างๆเพื่อที่จะอัพให้ตัวละครเนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับนี่ฮะกดใช้ skill ไป นี่ครับประมาณนี้เห็นไหมอ่าสังเกตในแผนที่นะครับตัวที่มันเป็นตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งมากนะครับผมแล้วก็มาสู้แบบเก็บเลเวลไปก่อนนะครับแล้วก็หาของไปก่อนเห็นไหมครับเนี่ยเราได้ของมาแล้วอ่ามันจะมีบอกอยู่นะครับว่ามันจะช่วยบวกอะไรอันนี้จะเป็นบวก power อะไรเงี้ยนะครับผมก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับตัวเราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สังเกตไหมมันจะมีรูปเงินตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับเป็นเหรียญนะอ่าอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่จะเอาไว้ให้เราแบบเอ่อซื้อพวกของอื่นๆนะครับเวลาที่เราจัดการพวก monster พวกนี้ได้อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยให้ดูนะครับเดี๋ยวจัดการก่อน นี่เดี๋ยวสักพักเราค่อยไปบุกแล้วกันนะครับฐานคู่ต่อสู้นะ โอเค จัดเลยครับนี่ฮะแต่ skill นะครับการ์ดบางอันก็จะเป็นการ์ด skill อะไรอย่างงี้นะนะครับโอเคนี่กดจะไป บูมแต่ตัวนี้เก่งอยู่นะเนี่ยไอตัวเนี้ย เออแต่ว่าเรามีลูกน้องมาช่วยเราอยู่ครับ โอเค จัดไปฮะ บางทีก็คู่ต่อสู้ก็อาจจะมาแบบบุกฐานเราได้นะ นี่เห็นไหม เราได้แหวนอะไรสักอย่างหนึ่งมาใส่นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ มันจะมีเป็นรูปอย่างนี้ครับ ให้เรามาซื้อของได้นะครับผม อ่ะ ลองกดเข้าดูนะ เนี่ยเห็นไหม อ่า มันจะช่วยเพิ่มความสามารถเรานะครับ อ่า ลองกดดูสักอันหนึ่งนะครับ ใช้เงินในการบวกเพิ่มซื้อเข้าไป นี่ครับ เป็น blessing นะครับ อันนี้ โอเค อ่า จัดไปครับ โอเค เราเก็บเลเวลไปก่อนนะ ตรงนี้นี่ อุ้ย ไอ้พวกนี้ น่าจะโหดอยู่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย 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 ไอ้ตัวนี้มา นี่แน่ เอา นี่แน่ เอามาครับ โอเค จัดไป นี่แน่ ลุย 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 มันจะมาบุกเราครับผม โอเค คือไอ้พวกนี้ถ้ามันตายแล้วก็มันก็แบบฟื้นคืนได้นะ นะครับผม อ่า หนี หนีเว้ย หนีเว้ย โอเค เรายังไม่ เอ่อ ทำอะไรมันนะครับ เดี๋ยวเราเก็บเลเวลก่อนนะฮะ อ่า จัดไป เก็บเลเวลให้แบบเก่งก่อน เฮ้ย เก็บของดิ อ่า โอเค สวย นี่ครับผม เนี่ย อันนี้จะเป็นร้านค้านะ ถ้าเกิดเราเข้ามาใกล้ร้านค้านะครับผม มันก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ยขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เราซื้อนะ ซื้อของอะไรเงี้ยมาใส่ก็ได้นะ เนี่ย ซื้อไปเลยนะครับผม นะ โอเค อันนี้เป็นตัวสเกลนะครับ กดปุ๊บนะ มันจะบินไปสเกล เอ่อ ฝั่งตรงข้ามนะครับ อืม เห็นไหม มันบินไปแล้วนะครับ แล้วก็สเกลในแผนที่นี่ เห็นแล้ว อ่า ศัตรูอยู่ตรงนี้ เราต้องไปจัดการมันเลยแล้วกัน มา ไม่ให้มันเก็บเลเวลครับ เอ้ย นี่แน่ ตูม บูม นี่แน่ จัดไป โอเค นี่ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน นี่แน่ โอเค สวย เฮ้ย เฮ้ย หนีเหรอ หนีเหรอ โอ้โห หนีว่ะ อ๋อ หนีไม่เป็นไร เราบวกความสามารถเราก่อนครับ จัดไป นี่ อ่า โอเค เนี่ย บรรยากาศตัวเกมในส่วนของการเล่นจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย เวลาเราฟาร์มแล้วนะครับ เราก็จะได้ของอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับผม อืม มันจะทำให้ตัวเราเนี่ย อ่า เก่งขึ้นพอสมควรเลยนะครับ เฮ้ย จัดการมัน เฮ้ย มันจะวิ่งมาบุกเราว่ะ มันจะมาฐานเราเลยเนี่ย เราสามารถวาร์ปได้นะครับ โดยการเสียเงิน ห้าสิบ นะ เพื่อที่จะวาร์ปมาฐานนะ นะครับ เฮ้ย มันยังไม่บุก แต่ว่าเราจะมาจัดการมัน นี่แน่ โอเค อุ๊ย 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 มันทำให้เราช้าลง มันวิ่งหนีเว้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย วิ่งไป วิ่งไป จัดการมัน นี่แน่ โอเค สวย นี่แน่ ตายแน่เพื่อน นี่ เรียบร้อย <chuckles> เฮ้ย ตัวผมเก่งเว้ย ขอโทษ อืม อืม บุกฐานมาเลยดีกว่าว่ะ มา จัดการฐานมันครับ นี่ฮะ โอเค นี่นี่ จัดการ นี่ บุกครับผม นี่แน่ จัดไป เรียกทหารมา มาช่วยบุกฐาน โอเค โดนแน่เพื่อน โดนแน่เพื่อน ตูม เฮ้ย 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 โอ้ ตูม นี่แน่ เออ สวย หนีเปล่า หนีเปล่า นี่แน่ เรียบร้อย โอเค ทำลายป้อมมันครับ ทำลายป้อมมัน ป้อมปราการเหรอ นี่แน่ โอเค สวยฮะ บรรยากาศตัวเกมผมว่าเฮ้ยมันดีนะเว้ย เออ เข้าท่าอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นเกมที่ เอ่อ ค่อนข้างแปลกใหม่ดีนะฮะ หนีก็หนีก็ <laughs> โอเค เอาฐานมันให้มันพังนะครับ ตัวฐานเหล่านี้เนี่ย ของพวกนี้เนี่ยนะครับ มันจะสร้างให้เราเองนะ อืม ตูม โอเค ตาย เรียบร้อย อ่ะ พังฐาน พังให้หมด นี่แน่ นี่แน่ เรียกลูกน้องมา โอเค พังให้หมดเลยฮะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นฐานหลักนะเนี่ย ที่ เอ่อ ผมกำลังยิงอยู่เนี่ยนะครับ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว เออ คือมันตายมันก็สามารถเกิดใหม่ได้นะ เออ ไอ้พวกเนี้ย ตัวผมเก่งกว่าว่ะ ขอโทษ เออ มันเลเวลสองใช่ป่ะ ผมเลเวลสามแล้วนะฮะ นี่ โอเค สวย จัดไป ฐานแกจะต้องพังทลาย อุ้ม เออ นี่ฮะ จัดไป เรียบร้อยครับผม อ่า บรรยากาศเกมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ เสร็จแล้ว ชนะไปในที่สุด โอเค นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ พอเราทำการสู้เสร็จอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีพวก อ่า เนี่ย ตรงนี้นะครับ ผม ตรง quest อะไรต่างๆนะ เราลองกดเข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็คือทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็กดรับเงินไป นี่ มันก็จะมีของรางวัลมาให้เห็นไหม อ่า ประมาณนี้นะครับผม quest หลายอย่างมันจะขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราลองกดนะครับ แล้วก็มันก็จะพาเราไปนะครับ ว่าจะให้เราไปทำอะไรนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่เข้าไปละนะครับผม ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ฮะ ช้อปปิ้งนะครับ กดเข้ามาดูนะ อ่า มันจะมีให้เรามาทำการแบบว่า เอ่อ สุ่มพวกการ์ดอะไรพวกนี้ได้นะ นะครับผมเนี่ย มันจะมีแพ็คตรงนี้อยู่นะครับ ให้เราสุ่มหาของอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไอ้ที่มันขึ้นเป็นฟรีๆเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการแบบว่าให้เรามาแบบกดรับของรางวัลน่ะนะครับ วันที่หนึ่ง สอง สาม แจกอะไรนะครับ ไอ้วันที่หนึ่งผมรับไปแล้วนะครับ เป็นตัว เอ่อ ตัว Army นะครับ ที่ผมได้มา เอาลองมาดูตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ใช้เงินในเกมได้นะ เออ อันนี้อันแรกนะครับ ใช้เงินในเกมซื้อได้ อ่า ลองดูนะครับ มาจัดไป เปิด โอเค ร้อยแปดสิบ นี่ ปึ๊บ ดูที่จะได้อะไร ปึ๊บ มาแล้ว โอเค นี่ ได้การ์ดเด็กตัวละครใหม่มานะครับ อ่า อีกสักใบหนึ่งแล้วกัน โอเค ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ จัดไปนี่ มาใหม่เหมือนกันนะครับผม ทีนี้เราก็ไปเลือกเอานะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนลงในส่วนของตัวเด็กที่เราจัดทีมไว้อะ ประมาณนั้นนะครับผม นี่ อ่า อันอื่นๆก็เนี่ยครับ มันจะต้องใช้ไอ้เจ้าพวกเนี้ยนะฮะ ซึ่งก็หาจากไหนไม่รู้ อาจจะต้องเติมเงินหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้นะ เออ ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผม อ่า ลองกดเข้ามาตรง deck นะ มาจัด deck ได้เห็นไหม เราได้มาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ลองเลือกดูว่าเราจะเอาตัวอะไร ผมเอาตัวนี้แล้วกัน เนี่ยกดแล้วก็เอามาลงใส่ เอ้ย อันนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของ tactic เนาะ แล้วก็ลองเลือกดูนะครับ เอาผมเอามาเปลี่ยนจากอันนี้ดีกว่า เนี่ยฮะ ใส่ลงไปเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด done ไว้ อ่า แค่นี้เสร็จแล้วนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวพวกนี้มันมี skin ด้วยนะ เนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ เราเปลี่ยนได้เห็นปะ เออ แต่ว่า เอ่อ มันล็อกอยู่นะ อาจจะต้องซื้อหรืออะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตัวละครหลักของเราก็เหมือนกันครับ มี skin เหมือนกัน เนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ อ่า เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม โอเค อาวุธก็เปลี่ยน skin ได้นะ นะครับ อืม ประมาณนี้ เออ แล้วก็มีอะไรอีกอะนะครับ ดูด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบระบบ season pass อะนะครับ ก็ด้านบนสายฟรีเนาะ ด้านล่างก็คือ อ่า เป็นสายเติมนะครับ อืม แน่นอนว่าเกม เอ่อ หลายๆเกมก็จะมีระบบพวกนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อ มันจะต้องให้คนอื่นเติมเงินเนาะ ไม่งั้นเกมเขาอยู่ไม่ได้นะครับ โอเค เรียบร้อย อ่ะ จัดไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้กดเข้ามาดูหน่อยนิดนึงนะครับ เนี่ย อันนี้ก็แบบเราสามารถมาเปลี่ยนชื่อได้นะ กดเปลี่ยนชื่อเนี่ยกดตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่ม เอ่อ ปิดเสียงนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นภาษานะ ภาษาตัวเกมนะ ตอนนี้จะมี เอ่อ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนนะครับ ผมแค่นี้นะจ๊ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ไม่น่ามีอะไรละนะครับ ระบบเกม เฮ้ย มีอีกอันนึงนี่ไง อ่า กดเข้ามาดูตรงนี้นะ เนี่ยครับ ตรงนี้นะ เนี่ย กดเข้ามาดูอันนี้นะครับ มันจะเป็นแบบว่าให้เรามาดูแบบ เอ่อ คนที่เขากำลังแข่งขันกันอยู่อะ ประมาณนั้น อ่า นี่เขาลงแรงกันเว้ย ดูดิ เห็นป่ะ มันเหมือนมีแบบ เอ่อ สอง วี สอง ด้วยนะ หนึ่ง วี หนึ่ง ก็มีนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองนะครับ เลยไม่มั่นใจนะครับผม เออ ยังไงก็ใครที่สนใจเนี่ย ก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับ เป็นอีกเกมนึงผมว่าค่อนข้างน่าเล่นเลยนะ เออ แบบแหวกแนวดีอะนะครับ ถ้าเกิดเราเจอคนเก่งก็ เอ่อ อาจจะแบบสู้ยากนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับ เออ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็คือเป็นการแอดเพื่อนนะครับผมเนี่ย เห็นไหม มันก็จะมีให้เราแอดอยู่นะครับ แล้วก็ซองจดหมายเนาะ มีของมาแจกก็ลองเข้ามาดูในส่วนตรงนี้นะครับ โอเค ยังไงผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจอย่างที่บอกแหละนะครับ โหลดได้เลยนะ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เป็น เอ่อ ของสโตร์ไทยแล้วนะครับ เพียงแต่ยังไม่มีภาษาไทยแค่นั้นเองนะครับ ไปละสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่จ้ะ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม